ถ้าเขมรไม่มีเงินซื้อเงินเช่าเนี่ยก็เป็นเงินที่น้อยกว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็จะได้มีการส่งเครื่องบินแบบ Rafale นะมาประจำการที่ชายแดนเขมรกับไทย โดยค่าเช่าเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาก็คิดนะ เดือนละหนึ่งล้านเหรียญนะตีเป็นเงินไทยก็ สามสิบสอง สามสิบสาม ล้านบาทเนี่ยก็ไม่แพงเนาะสำหรับชาวกัมพูชา เขาก็คิดว่าเออเช่ามาสักกี่ลำดีหกลำดีไหมหรือจะสิบลำสิบลำก็แค่สามร้อยกว่าล้านเหรียญนั่นคือแนวคิดของเขาท่านผู้ชมครับ การเช่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์เช่ารถยนต์นะจ๊ะ คนละเรื่องกันแล้วการเช่าเนี่ยค่าเช่าก็คงไม่ได้เท่านี้หรอก
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อประเด็นข่าวนี้ครับท่านผู้ชมมันก็เป็นข่าวในโซเชียลมีเดียนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ก็ฟังขำๆแล้วกันก็อย่าเพิ่งไปทึกทักว่ามันจะจริงนะครับถ้าหากว่ามันจะจริงเนี่ยมันต้องเป็นข่าวที่ออกมาจากกระทรวงกลาโหมครับหรือแม้แต่รัฐบาลกัมพูชาในแง่ของการจัดซื้อหรือการเช่าทางทหารอะไรก็ตามแต่ท่านผู้ชมครับตรงเนี้ยเราเรียกว่ามันเป็นข่าวที่เชื่อถือได้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกระแสข่าวในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องของข่าวปั่นกันในประเทศกัมพูชาก็เป็นเรื่องปกติแต่เราก็ต้องการมาหยิบยกนะให้กลายเป็นประเด็นก็เพราะว่าเออเราก็จะได้รู้ว่าคนกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาคิดอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับอ้าวการปะทะกันนะตลอดห้าวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจากกรณีที่ เอฟ สิบหก ฮะแล้วก็กิบเบนเนี่ยก็มีการเข้าไปบอมเข้าไปหย่อนเหมือนว่าเราเนี่ยสามารถที่จะจิ้มเป้าหมายตรงไหนก็ได้โดยปราศจากการต่อต้านฮะแม้แต่น้อยมันแตกต่างจากการต่อสู้ครับในทางบกเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็มีการสาดนะเรื่องของเอาปืนใหญ่เข้าใส่กันไปก็ใส่กันมาไทยมีเขมรมันก็มีจรวดและลำกล้องฮะจริงๆแล้วไทยก็มีเขมรมันก็มีต่างคนต่างซัดแต่ที่มันซัดอยู่เพียงฝ่ายเดียวก็คือเครื่องบินขับไล่เนี่ยนะครับเขมรไม่มีแต่ว่าเรามีไงฮะจนกระทั่งท่านผู้ชมครับประเด็นเนี่ยเรียกว่าน่าจะกลายเป็นประเด็นใหญ่ฮะแล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมชาวกัมพูชาโดยตลอดมาเลยครับแล้วก็ประเด็นล่าสุดเนี่ยนะฮะก็พูดกันอีกหนึ่งมิติก็คือว่าเอาละก็ในเมื่อมันซื้อไม่ได้จะทำยังไงอ่ะก็ต้องเช่าสิท่านผู้ชมฟังกันให้ดีนะต้องเช่าเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเช่าเครื่องบินเนี่ยเรื่องนี้นะถามว่ามันมีจริงไหมมันก็มีจริงฮะแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นในปัจจุบันทันด่วนฮะชาวกัมพูชาเขาก็บอกว่าเนี่ย เออ ซื้อไม่ได้หรอก มันต้องใช้เวลาในการ ต่อ ตัวอากาศยานเนี่ยก็คงจะใช้เวลาสองปีนู่น สามปีกว่าจะมีการส่งมอบ ในเมื่อไม่ทันทำอย่างไรก็เช่าสิ ถ้าเช่าเนี่ยใช้เวลาไม่กี่เดือนนะฮะ ไม่กี่เดือนก็สามารถเช่าได้ เขาก็แสดงความคิดเห็นว่าเออถ้าอย่างนั้นก็น่าจะไปเช่าเครื่องบินค่ายฝรั่งเศสมาฮะ ทีนี้เล่นเอาแบบของแรเลยนะ ดัสโซ Rafale ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะ ดัสโซ Rafale นะครับ เครื่องบินรุ่นนี้นะครับ เขมรเนี่ยน่าจะไปเช่าจากฝรั่งเศสมาเอาไว้รับมือฮะ เอฟ สิบหก Gripen ที่มาจากฝั่งไทย แถมยังมี option เสริมฮะก็คือการติดตั้ง nuke ได้อีกด้วย ท่านผู้ชมเป็นไง ถ้าเขมรไม่มีเงินซื้อเงินเช่าเนี่ยก็เป็นเงินที่น้อยกว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็จะได้มีการส่งเครื่องบินแบบ Rafale นะมาประจำการที่ ชายแดนเขมรกับไทย โดยค่าเช่าเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาก็คิดนะ เดือนละหนึ่งล้านเหรียญนะตีเป็นเงินไทยก็ สามสิบสอง สามสิบสาม ล้านบาทเนี่ยก็ไม่แพงเนาะสำหรับชาวกัมพูชา เขาก็คิดว่าเออเช่ามาสัก กี่ลำดีหกลำดีไหม หรือจะสิบลำสิบลำก็แค่สามร้อยกว่าล้านเหรียญ นั่นคือแนวคิดของเขาท่านผู้ชมครับ การเช่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์เช่ารถยนต์นะจ๊ะ คนละเรื่องกันแล้วการเช่าเนี่ยค่าเช่าก็คงไม่ได้เท่านี้หรอก ยาวไกลฮะอีกเยอะ ทีนี้การเช่าเนี่ยมันเคยมีท่านผู้ชมครับเหมือนกับประเทศอะไรเช็กมั้ง เช็กโกสโลวาเกียเนี่ยที่เขามีการไปเช่าเครื่องบินแบบกริปเพน ในฝั่งสวีเดนเนี่ยมันการเช่ามันมีจริงฮะแต่ไม่ได้ซื้อฮะเช่ามาเช่ามาใช้ กัมพูชาเขาก็เลยคิดแบบนี้ว่าเออถ้า ในเมื่อรัฐบาลเนี่ยนะฮะถ้าจะไปซื้อใหม่เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็สถานการณ์มันเรียกว่าเออมันจี้อ่ะ มันจี้ด่วน ต่อใหม่คงไม่ทันก็ถ้าเกิดว่าเช่าเนี่ย ก็น่าจะทันนะครับเพราะว่า มันใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็สามารถนำเครื่องบินเนี่ยมาได้เลย ซึ่งเขาก็ยังมองว่าเครื่องบินค่ายฝรั่งเศสเนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี สามารถมาต่อกรกับ เอฟ สิบหก ได้ครับก็จะมีคอมเมนต์ไล่เรียงกันไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Rafale คือจุดจบแล้วเรียกว่าน่าจะเป็นตัวชูโรงฮะสำหรับชาวกัมพูชาถ้าได้มานะโหงานนี้ฮะเจ๋งเป้งเลย ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ อาจจะต้องตกเป็นรองก็ได้ กริปเพนอาจจะสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็ เอฟ สิบหก ก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนี่แหละคือ เนื้อหาสาระหลักครับที่ชาวกัมพูชาเนี่ย เขาอยากจะได้มากแล้วผมต้องบอกว่าถ้า ผมเป็นนายกเขานะ ผมจะพูดว่าเนี่ยกัมพูชากำลังจะมองหาเครื่องบินขับไล่อยู่ ขอให้ชาวกัมพูชาเนี่ยช่วยกันเลือกหน่อยเนี่ยท่านผู้ชม คุณมาเน็ตพูดแค่นี้ผมเชื่อว่านะ ไอ้กระแสที่มันแบบแย่ๆเนี่ยเศรษฐกิจที่มันแย่ๆเนี่ยดีไม่ดีนะอาจจะมาให้ค่ากับกระแสที่กำลังอ่ะ จัดสรรเครื่องบินจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่เนี่ยก็ได้นะ แต่ผมบอกว่า มันก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีนะการเช่าเนี่ยสำหรับเครื่องบิน Rafale ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะสำหรับฝรั่งเศสนะครับ แต่ถ้าไปเช่าจีนก็ลองดูสิ เพราะว่าช่วงเนี้ยกระแสข่าวมันออกมาในแง่ความสัมพันธ์ดีนะกลับมาจี้จ้าอีกครั้งหนึ่งจีน เชิญเตียบันไปดูเรือไปดูเรือรบนะดูดีนะอ่าถ้ามองเลยความสัมพันธ์แล้วถ้าต่อยอดกันอีกสักนิดหนึ่งสินะฮะก็เอาไปเช่า เจ สิบ ก็ได้ หากว่ามีความต้องการเนี่ย น่าจะง่ายกว่านะไปเช่าเครื่องบินแบบ เจ สิบ กัมพูชาอาจจะกลายเป็นประเทศแรกก็ได้ครับที่เช่าอ่ะและผมเชื่อว่าจีนก็ให้เช่าได้เพราะอะไรรู้ไหมเช่าไปเพื่อการ ปกป้องอธิปไตยของชาตินะแต่ห้ามนำมาลุกลานไทยเนี่ย ก็ทำได้ครับแต่กัมพูชาเอาหรือเปล่าในช่วงที่ประเทศเนี่ยย้ำนะครับกำลังถังแตกจะมีเงินที่ไหนท่านผู้ชมครับการเช่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเช่ากันลำสองลำนะมันต้องเช่ากันทีเป็นฝูง และการเช่าเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ามันเช่า สองสาม เดือนนะที่แบบคนกัมพูชาเขาคิดเนี่ย มันต้องเช่ากันระยะยาวๆครับ จนทำให้ผู้เช่าเขาบอกว่ามันคุ้มทุนเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินเนี่ยมันก็ต้องจ่ายเป็นเงินก้อนแหละเป็นเงินก้อนใหญ่ ยักษ์เลยครับไม่ใช่ว่าก้อนแบบเล็กๆนะ แล้วเช่าเนี่ยก็ต้องทำสัญญาเช่ากันเป็นสิบปี ยี่สิบปีก็ว่าไป อะไรรู้ไหมท่านผู้ชมค่าใช้จ่ายนะในการซ่อมบำรุงรักษาอีกนะฮะต้องเท่าไหร่ล่ะไหนจะต้องมีการเข้ามาสร้าง โรงจัดเก็บ โรงซ่อมบำรุงอีกเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเนี่ยมหาศาลนะไม่ใช่ว่าเล็กน้อยแล้วกัมพูชาเองเนี่ยก็ยังไม่มีโครงสร้างพื้นฐานตรงเนี้ย คอยรองรับอยู่ฮะ มันก็ต้องใช้เวลาผมว่านะก็น่าจะเป็นแรมปีเหมือนกันครับในมุมมองที่บอกว่าเช่านะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าน่าจะดับฝันนะฮะไปได้อีกหนึ่งประเด็นนะหลังจากที่มีประเด็นเอาซื้อ เอฟ สิบห้า ก็มี เอฟ สิบหก ก็มี เจ สิบ ก็มี ซื้อเอ่อมิราจซื้อโอ้อะไรมั่วตัวไปหมดนะแต่ที่ยังไม่เคยเห็นเนี่ยไปซื้อซูสามสิบห้าซื้อซูสามสิบเนี่ยยังไม่เคยเห็นฮะ เคยเห็นแต่เครื่องบินค่ายสหรัฐเครื่องบินค่ายตะวันตกแล้วก็เครื่องบินค่ายจีนเนี่ยอยากจะซื้อลงขันกันก็มีบริจาคคนละกี่เหรียญก็ว่างไปต่อเดือนนะประชาชนชาวกัมพูชาผมว่าตอนเนี้ย ประชาชนชาวกัมพูชาลงขันดีกว่านะเอาไปสร้างโรงพยาบาลดีกว่านะครับ ไปสร้างสวัสดิการให้แก่ประชาชนพลเมืองของตนเองดีกว่า บริจาคเงินช่วยเหลือประเทศดีกว่านะเพราะว่ามันกำลังย่ำแย่ ทางด้านเศรษฐกิจนะให้คุณมันเนี่ยเนี่ยเขาได้นำเงินตรงเนี้ยไปบริหารดีกว่านะครับหรือว่าจะเอาเงินไปขุดคลองฟูนันเตโชที่มันล่มสลายอยู่เนี่ยนะฮะ